บทที่ 11 จะทำหรือไม่ทำ นั่นแหละคือคำถาม ที่แท้จริง เธอมีนิสัยชอบทำร้ายตัวเอง อันที่จริง เธอมุ่งมั่นและหักโหมมากเกินไป พยายามปรับตัวให้เข้ากับสังคมมากเกินไป เพียงแต่ว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญก็คือ เธอได้บรรลุสิ่งที่ตั้งใจไว้หรือยัง ซีโมน เวย์ เฮ้ย ลาออก ลาออกกันเถอะ ภาพพนักงานบริษัทสองคนกำลังนั่งปรับทุกข์กันอยู่ที่ซุ้มขายเหล้าริมทางปรากฏในทีวี คนที่กำลังตกงานมองดูฉากนั้นพลางรู้สึกอิจฉาพนักงานทั้งสอง ที่อย่างน้อยก็มีโอกาสได้เขียนจดหมายลาออก ขณะที่ทหารเกณฑ์ที่ชมทีวีอยู่เช่นกัน ก็เห็นคนตกงานนอนดูทีวีอย่างสบายใจด้วยความอิจฉา ซึ่งเรื่องนี้มีการหักมุมตอนท้ายคือ พนักงานบริษัทที่ดื่มเหล้าอยู่ที่ซุ้มขายเหล้าริมทาง ก็กำลังมองภาพพลทหารในทีวีด้วยความอิจฉา ด้วยความคิดว่าหมอนั่นสบายและไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่รอการปลดประจำการเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นโฆษณาเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่เป็นประเด็นพูดคุยกันกว้างขวางในประเทศเกาหลี และผมคิดว่าไม่ใช่แค่เฉพาะในโฆษณาเท่านั้น เชื่อว่าตอนนี้หลายคนคงกำลังหนักใจอยู่ว่าจะลาออกจากงานเพื่อมองหาเส้นทางชีวิตใหม่ดีหรือไม่ เพราะในสังคมทำงานที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเช่นนี้ คนที่อยากจะยื่นใบลาออกและไม่อยากไปทำงานคงจะมีมากแน่ๆ ทั้งที่ตอนแรกที่หางานทำได้ เราอาจรู้สึกหายใจได้คล่องขึ้น แม้ว่าจะไม่ใช่งานในฝันที่เคยตั้งเป้าหมายไว้ในสมัยเรียน แต่ถ้าด้านที่สร้างรายได้ให้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆ ความรู้สึกตื่นเต้นและกระฉับกระเฉงในเช้าวันแรกตอนที่เราเลือกชุดใส่ไปทำงานยังคงแจ่มชัดในความทรงจำ แต่ว่ามีพนักงานใหม่จำนวนไม่น้อยที่บ่นอย่างไม่พอใจว่ายิ่งเวลาผ่านไปการปรับตัวเข้ากับบริษัทก็ยิ่งไม่เป็นไปตามที่หวัง แม้จะปลอบใจตัวเองในทำนองว่างานสมัยนี้หายาก มีงานให้ทำแล้วยังจะไม่ดีใจอีกหรือไง แต่ว่าบ่อยครั้งที่เรามักเกิดความคิดไขว้เขวขึ้น ถึงแม้จะได้งานทำแล้ว แต่ก็เกิดความรู้สึกหนักใจขึ้น จากงานที่ทั้งเร่งด่วนและทำไม่ได้หลายเรื่อง หลังจากเลิกงานด้วยความเหนื่อยล้า ระหว่างทางกลับบ้านจึงแวะซุ้มขายเหล้าริมทางเพื่อผ่อนคลายสักหน่อย แต่กลับกลายเป็นว่าเกิดอิจฉาชีวิตทหารเกณฑ์ หนึ่งในสาเหตุความเจ็บปวดของคนหนุ่มสาวยุคนี้ก็คือ ความยากลำบากในการเข้าทำงานบริษัทที่ต้องการ นี่คือปัญหาทางสังคมและของยุคสมัย เพราะทุกวันนี้เรามีบัณฑิตจบใหม่จำนวนมากที่กำลังมองหางาน และคาดหวังว่าจะได้เข้าทำงานในบริษัทใหญ่ที่มีตำแหน่งงานจำกัด แต่ว่าในทางกลับกัน การลาออกจากงานก่อนกำหนดของพนักงานใหม่ ที่ฝ่าฟันการแข่งขันดุเดือดแล้วเข้ามาทำงานได้สำเร็จ ก็มีจำนวนไม่น้อยเช่นกัน ผลสำรวจจากบริษัทยักษ์ใหญ่ 10 แห่งพบว่า พนักงานใหม่ที่เพิ่งจบปริญญาตรี แต่ทำงานได้ไม่ถึง 3 ปีแล้วขอลาออก มีประมาณครึ่งหนึ่งของพนักงานทั้งหมด ขณะที่บางแห่งมี 10% และบางแห่งมีมากกว่า 20% ครั้งหนึ่งหลังจากที่ผมไปบรรยายที่บริษัทแห่งหนึ่ง มีโอกาสได้นั่งดื่มกาแฟกับประธานบริษัท ผมจึงเล่าให้เขาฟังว่ากำลังเขียนหนังสือเกี่ยวกับคนทำงานช่วงวัยหนุ่มสาว ท่านก็เลยแสดงความคิดเห็นกลับมาว่า ดูเหมือนพนักงานรุ่นใหม่ยุคนี้จะเอาความเครียดจากมหาลัยมาใช้ในที่ทำงานด้วยนะ พอผมได้ยินท่านพูดแล้วก็นึกขำอยู่ในใจ เพราะคิดถึงสิ่งที่คนพูดต่อๆกันมาว่า สาเหตุความเครียดของคนหนุ่มสาวยุคนี้เกิดจากความเครียดในสมัยมัธยมที่ต้องกังวลเรื่องเรียนต่อ แต่เก็บกดมันไว้แล้วมาปลดปล่อยในช่วงเรียนมหาวิทยาลัย ขณะที่ทุกวันนี้การเตรียมตัวสมัครงานทำให้ความเครียดที่ควรระเบิดขึ้นตอนอยู่มหาวิทยาลัย ถูกเพิกเฉยไว้ คนหนุ่มสาวจึงเก็บมาปลดปล่อยตอนเข้าทำงานแทน ซึ่งผมสงสัยเหลือเกิน สรุปแล้วประเทศนี้เมื่อไหร่จึงจะมีช่วงเวลาที่แสดงความเครียดได้เหมาะสมกันแน่นะ ผมรู้ดีว่าชีวิตคนทำงานในประเทศเกาหลีค่อนข้างไม่ราบรื่น ดังนั้นพนักงานหนุ่มสาวจำนวนมากจึงสร้างความเครียดขึ้นมา หลังจากที่ผ่านวัยเรียนหรือเตรียมตัวสมัครงานมาแล้ว แต่เพราะคิดว่าต้องหางานทำให้ได้ก่อนจะสายเกินไป แม้ว่าจะเป็นบริษัทที่ไม่ชอบ แต่ก็คว้าไว้ก่อนจึงทำให้ยิ่งเครียดหนัก แม้คำแนะนำที่ว่าให้ลองปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเติบโตไปเป็นพนักงานระดับสูงจะบอกไว้ว่า ถ้าได้งานทำแล้วให้ลองอดทนทำไปสัก3 ปี หรืออย่างน้อย1 ปีก่อน ส่วนคนที่ต้องการลาออกก็มักเสนอแนวคิดว่าให้รีบลาออกจะได้เริ่มหางานใหม่เร็วๆ ซึ่งนอกจากนี้ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าให้ย้ายที่ทำงานในช่วงเวลาที่เหมาะ จะได้เรียกเงินเดือนสูงๆ อย่างที่เรียกกันว่าเทคนิคการเปลี่ยนงาน ขณะที่ปัจจุบันหัวหน้างานหลายคนมักบ่นอย่างเสียดายว่าเดี๋ยวนี้คนหนุ่มสาวมักจะขาดความอดทนและขาดทักษะในการปรับตัว ในขณะที่คนที่ลาออกจากงานก็บ่นอย่างไม่พอใจว่าเดี๋ยวนี้บริษัทใช้งานหนักมากเกินไป จึงทำให้เครียดมากขึ้น ซึ่งถ้ามองในมุมกว้างอย่างเปิดใจ ผมว่าวัฒนธรรมการทำงานของประเทศเกาหลีก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกัน เช่น คนสองคนต้องทำงานเท่ากับคนสามคน ซึ่งเวลาคนหนึ่งคนตกงาน และเรามักจะมองว่าเป็นเรื่องโชคร้าย แต่ผมกลับคิดว่าคนสองคนทำงานมากเกินกำลัง ก็ถือเป็นเรื่องโชคร้ายเช่นกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้สมควรแก้ไข และไม่เพียงแค่นี้เท่านั้น ปัจจุบันค่านิยมของยุคสมัยก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อหลายสิบปีก่อน เราจะแต่งงานกันผ่านทางแม่สื่อ จึงไม่มีทางได้เห็นหน้าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก่อน แม้ว่าจะไม่ถูกใจกัน ก็ห้ามหย่าร้าง ต้องอดทนอยู่ด้วยกันไปทั้งชีวิต ซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะชีวิตการแต่งงานเท่านั้น ชีวิตการทำงานก็เช่นเดียวกัน ทัศนคติที่ว่าทำงานทั้งชีวิต จึงเข้ามามีอิทธิพลกับเรามาก บริษัทจึงเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวที่สอง การละทิ้งงานบริษัทจึงมักถูกตราหน้าว่าไม่จริงใจ ยุคนี้จึงถือว่าเป็นยุคที่ต้องอดทนสูง ถึงแม้จะลำบากเพียงใด ก็ต้องคอยปลอบตัวเองว่าชะตากรรมของเรากำหนดมาให้เป็นแบบนี้ ทว่าตอนนี้โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว แม้คนแก่คนเฒ่าที่เคยอดทนอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต ทั้งที่อายุมากแล้วก็ลุกขึ้นมาหย่าร้างกัน เช่นเดียวกับที่บรรดาคนทำงานรุ่นใหม่ ถ้าหากงานไม่เป็นอย่างที่หวัง ก็ยื่นใบลาออกได้ทันที นอกจากนี้ถ้ามีโอกาส บางคนก็จะคอยมองหาบริษัทที่มีชื่อเสียงกว่า ซึ่งอันที่จริงแล้วปัญหาเรื่องการทำงานของคนเกาหลีนั้น เกิดขึ้นเพราะคนที่ได้งานที่เป็นตัวเลือกอันดับสองนั้นมีมากกว่าคนที่ได้งานตามที่หวังไว้ว่าต้องเป็นที่นี่เท่านั้น นอกจากนี้นักเรียนชั้นมัธยมปลายและเด็กที่เตรียมสอบตามโรงเรียนกวดวิชาหลายคนไม่ได้เลือกคณะตามความถนัดและความฝันของตัวเอง เพราะถ้าดูจากอันดับคณะยอดนิยมที่โรงเรียนกวดวิชาทำขึ้นแล้ว จะยิ่งเห็นได้ชัด ซึ่งพอเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่อันดับสูงๆไม่ได้ ก็มักผิดหวัง ทุกวันนี้นักเรียนและนักศึกษามหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ยังไม่เลิกยึดติดตารางการจัดอันดับ ด้วยแนวคิดเช่นเดียวกับการทำธุรกิจ ที่มักใช้สถิติจากยอดขาย และเมื่อเราไม่สามารถเข้าทำงานในบริษัทใหญ่ที่ได้รับการจัดอันดับสูงๆได้ ก็จะเกิดความผิดหวังซ้ำอีกครั้ง ทั้งที่เป็นความรู้สึกผิดหวังที่ว่างเปล่า เนื่องจากแท้จริงแล้วไม่มีบริษัทไหนที่เหนือกว่าหรือต่ำกว่า เพราะที่ทำงานที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ที่ทำงานแห่งแรก แต่เป็นแห่งสุดท้าย เอาล่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะต้องทำตัวอย่างไร ต้องปฏิบัติตัวเช่นไร และจะลาออกเมื่อใด แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สภาพแวดล้อมของบริษัท และความปรารถนาของแต่ละคน ซึ่งยากจะแนะนำได้ว่าเป็นคำตอบเดียวเหมือนกันหมด แต่ถ้าพูดโดยยึดหลักเหตุผลของคนทั่วไป ซึ่งถ้าเราไม่ชอบบริษัทที่ทำอยู่ตอนนี้เลย ก็ขอให้อดทนต่ออีกสักนิด แต่ถ้าหัวใจเต้นแรงด้วยความต้องการที่จะเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ ก็ขอให้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เพราะตัวคุณเองเท่านั้นที่รู้ดีว่า ความปรารถนาในงานที่ต้องการนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรกัน อาร์เธอร์ โชเปนฮอยเออร์ นักเขียนชาวเยอรมันเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่ตัวเองรักจริงๆนั้นก็คือสิ่งที่ช่วยนำพาจิตวิญญาณของเราไปสู่มิติที่สูงกว่า สิ่งใดที่เติมเต็มจิตใจของตัวเราเองและนำความสุขมาให้ และคำถามคือ ตอนนี้คุณกำลังให้ความสนใจอยู่กับสิ่งใด การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นตัวชัดขึ้น และนั่นคือตัวคุณที่แท้จริง แต่ว่างานที่รักและช่วยนำพาจิตวิญญาณไปสู่มิติที่สูงขึ้นนั้น คงไม่อาจเกิดขึ้นได้ในวันเดียว มันคงต้องก่อตัวขึ้นทีละชั้น เหมือนกับการก่อเจดีย์ซึ่งการยื่นใบลาออกด้วยเหตุผลที่ว่าทำไม่ไหว บ่งบอกว่าตัวคุณขาดความรับผิดชอบ เพราะคนเรามักชอบประเมินศักยภาพของตัวเองเกินจริง ทั้งยังคาดหวังเลื่อนลอยว่าสามารถทำงานที่ใหม่ได้ดีกว่าที่เก่า ทั้งๆที่ยังไม่เคยทำ นั่นเป็นเพราะหลังจากที่หันหลังให้กับวัยเรียน และได้รับความอิสระเป็นครั้งแรก ทุกคนต่างวาดฝันเกี่ยวกับชีวิตใหม่ในที่ทำงาน แต่เมื่อต้องเผชิญบรรยากาศกดดันในการทำงานที่เร่งรีบครั้งแรก จึงเกิดจินตนาการเพ้อฝันเกี่ยวกับการลาออก ทั้งที่ความจริงแล้วเรื่องนี้เราต้องคิดให้รอบคอบตั้งแต่ตอนสมัครงาน ทว่าในปัจจุบันการหางานยากลำบาก คนจำนวนมากจึงสมัครโดยไม่ลังเล คิดว่าขอแค่ให้รับเข้าทำงานก่อน จะเป็นที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น แต่ในขณะเดียวกัน การลาออกโดยไม่ลังเลก็มีมากขึ้นเช่นกัน แม้ผมจะพอเข้าใจว่าเป็นอารมณ์หุนหันพลันแล่น แต่ถ้าลองคำนึงถึงชีวิตทั้งชีวิต ก็นับว่าเป็นความเสียหายครั้งใหญ่เลยทีเดียว คำกล่าวที่ว่า ยิ่งรีบยิ่งช้า หมายถึงเราต้องประเมินความฝันในมุมมองที่กว้าง ไม่ใช่การหนีอย่างเลื่อนลอย แต่ต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองจะก้าวกระโดดได้อย่างเข้มแข็ง จึงต้องกำหนดช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ ต้องรอจังหวะและเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานั้น เมื่อดำเนินมาถึงช่วงเวลาดังกล่าว ให้คิดถึงคำพูดประโยคนี้ ถ้าไม่ใช่สิ่งที่รักให้จงไป ถ้าไม่ไปให้จงรัก เพราะถ้าสมมุติว่าบางคนทำงานด้วยใจที่คิดจะยื่นใบลาออกเพียงอย่างเดียว ก็คงไม่ต่างจากแฮมเล็ตผู้ยืนอยู่ตรงทางแยกที่ต้องตัดสินใจ ซึ่งบทสนทนาแห่งความทุกข์ทรมานที่ยิ่งใหญ่ก็คือ ความรู้สึกอึดอัดและปวดร้าวใจของคุณ จะทำหรือไม่ทำ นั่นคือคำถาม เมื่อถูกศรแห่งความเครียดทิ่มแทง จะอดทนต่อไปดีหรือไม่ เมื่อเผชิญหน้ากับความทุกข์ของคนตกงานที่เหมือนคลื่นพิโรธพัดถาโถม และจะเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญเพื่อเอาชนะได้อีกหรือไม่ ในหนทางอื่นที่ดูฉลาดและรอบคอบกว่าเดิม เชคสเปียร์แฮมเล็ต